สวัสดีนะครับ เจอกับหมีดอกไม้ Channel อีกแล้วนะ วันนี้ เป็น หมีสายโหดกันหน่อยดีกว่า วันนี้เราจะไปเพิ่มรอยสักกันเดี๋ยวให้ดูดีกว่าว่า จะเป็นประมาณไหน คือจริงๆต้องบอกว่าผมว่าเคยสักร้านนี้แล้วแหละ ทีนี้ถึงรอบที่จะต้องไปเพิ่มกันแล้ว ครั้งนี้จะเป็นลายมือครับ นี่ ลายมือของคุณแม่นะครับนี่แล้วก็เป็นลายเซ็นนะให้ดูเว็บ คิดมาตั้งนานแล้วแหละครับว่าอยาก <coughs> ให้มีอะไรเป็นของคุณแม่บนตัวสักอย่างหนึ่งสักจุดหนึ่ง อะไรดีนะที่มันจะเป็น ตัวตนของคุณแม่ก็คือลายมือนี่แหละ ก็เลยเดี๋ยวเอา ลายมือที่คุณแม่เขียนน่ะ มาลอกลายนี่ว่าจะแถวนี้ตรงนี้ นี่เลย แล้วก็ อาจจะมีตกแต่งอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่า มันจะออกมาเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆก็มีลายมือคุณแม่เนี่ย
อันนี้เราจองพี่เขาไว้แล้วเนาะ
ใช่เราจองพี่เขาไว้เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูว่าที่ร้านพี่เขาเป็นยังไง บ่ายโมง นี่ เที่ยง 20ละรีบไปดีกว่า โอเค เดี๋ยวเจอกันต่อ เตรียมตัว ขึ้นเขียงครับ วันนี้สักครั้งที่สองแต่แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะ ห่างไปนาน แต่พี่เพชรนี่ตื่นเต้นทุกงาน <laughs> บอก
บอกเลยสักกับเราเละ คนก็จะหนี
หยอกนะหยอกนะพี่เพชรไม่ได้พูดจริงนะพี่เพชรหยอกเล่นนะ มั่นใจได้ครับ ว่าเละไม่ใช่
แล้วตอนนั้นน่าจะเป็นเครื่องรุ่นเก่าอยู่เลย
ใช่น่าจะรุ่นเก่าอยู่
ยังเป็นเข็มยาวๆอยู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวเขียนเสร็จหมดแล้ว
ฮะ อืม เจ็บไหมจ๊ะ
ไม่เจ็บ เจ็บทนได้
เจอหน้าอกไปอันนี้
อันนี้สิวๆเลยอะ
ตรงนั้นกับตรงนี้ด้วยขนาดด้วยรายละเอียดเหมือนอารมณ์ มีเรื่องกับ โรงเรียนอื่นกับมีเรื่องกับรัฐบาลนะ
เสร็จเรียบร้อยครับ ก็นี่งานประมาณนี้ สวยเวล่ะ เจ๋งอ่ะ นี่นะครับ
ใช้เวลา
ก็ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆได้ แนะนำนะครับ งานพี่เพชร สุดยอดมาก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแปะ IG ไว้ IG ของพี่เพชรไว้ให้ก็ ลองเข้าไปดูสำหรับใครที่สนใจจะสักเนาะ
มีคนขอทายาชาไหมคะพี่เพชรวันเนี้ยตรงเนี้ย
จริงๆทุกที่ครับเมื่อก่อนก็มีคนขอทายาชาหมดแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวตอนนี้ครับแนะนำคือไม่ใช้ยาชาดีที่สุดเพราะจริงๆมันเจ็บแบบเจ็บทนได้แล้วถ้ามันเป็นงานที่ใหญ่มากอ่ะเราก็ไม่ได้ทำในทีเดียว
อืม
จนเสร็จถูกไหมครับ
ครับ
ดังนั้นคือมันเจ็บพอทนได้แล้วเหตุผลที่ไม่ใช้คือยาชาค่าของเนื้อมันจะเปลี่ยนครับ
อื
มันจะด้านมันจะฟูการดูแลก็อีกแบบการสักก็อีกแบบ
ม อือหือ
ดังนั้นคือไม่ใช้มันออกมาเก็บรายละเอียดแล้วก็สมบูรณ์สวยสุด
เยี่ยม แนะนำ ร้านพี่เพชรนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือเป็น พลาสติกแรปมานะแบบกันเชื้อโรค ทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งค่อยแกะออกจะบอกว่า ร้านพี่เพชรเนี่ยคืองานพี่เพชรเนี่ย สวยมากนะเดี๋ยวไปดูใน IG ได้ใครที่มีลายมาแบบของตัวเองออกแบบเอง หรือทำเองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พี่เพชรสามารถ ลอกลายให้ได้เหมือนเป๊ะนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีลายอะไรมาในใจเนี่ยก็ให้พี่เพชรเขาดีไซน์ได้ต้องบอกว่า สุดยอดนะ งานสวยมากงานดีมากเส้นคม แล้วก็ตรงไหนที่อยากให้นุ่มให้ soft มันก็ soft อีกอย่างหนึ่งคือถ้าถามว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยสักเลยเนี่ยแล้วจะมาสักเนี่ยมันเจ็บไหมจะบอกว่าไม่เจ็บเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับคือมันเจ็บแหละแต่ว่ามันเจ็บในระดับที่ทนได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ว่าตำแหน่งที่เราสักด้วยว่าเราสักตำแหน่งไหนอย่างจุดที่เป็นเนื้อบางๆอย่างแบบหน้าอกอย่างเงี้ยอันนี้ก็เจ็บ ก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึง ส่วนตรงเนี้ยอย่างใครที่เคยเจาะเลือดเคยฉีดยา ก็จะเจ็บประมาณนั้นแต่มันจะเจ็บถี่ๆอ่ะ แต่ว่าไม่ได้เจ็บมากนะ มันทนได้ ชอบมาก บอกเลยว่าชอบมากลายนี้
ดูแลยังไงหลัง
อ๋อแล้วก็วิธีการดูแล พี่เพชรเขาก็จะให้ยาไปด้วยเป็นเหมือนช่วยรักษาแผล เป็นครีมทานะครับ รักษาแผลแล้วก็ ช่วง7วันแรกเนี่ย อาบน้ำ ห้ามโดนสบู่ ห้ามโดนน้ำยาอะไรก็แล้วแต่น้ำอุ่นเปิดผ่านๆแล้วก็ลูบๆเบาๆแค่นั้นห้ามแกะสะเก็ดเด็ดขาดนะครับ ห้ามแกะ ก็ อันนี้คือลายเก่า นี่ ลายเก่าจะประมาณนี้ นี่มันจะไปถึงหน้าอกเลยนะจริงๆแล้ว เดี๋ยวลองไปดูใน IG ว่างานพี่เขาเจ๋งขนาดไหน มี reference ในนั้นเยอะแยะมากมายเลย สวยดี สุดยอดวันนี้ หมีโหดๆเลยวันนี้มาสักนะครับก็ น่าจะจบแค่นี้ละกันแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะไปไหนจะไปทำอะไร คอยติดตามดูกันอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมีดอกไม้ด้วยเนาะวันนี้มาเจ็บตัวให้ดูเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย